สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเครื่องหมายเพื่อความปลอดภัย ที่เราเห็นกันทั้งในสถานประกอบกิจการต่างๆ และพื้นที่สาธารณะทั่วไปนั้น มีมาตรฐานอะไรกำหนดไว้หรือไม่ ว่าจะต้องมีรูปแบบแบบใด มาติดตามกันค่ะ มาตรฐานที่กำหนดเป็นไปตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรม มาตรฐานเลขที่ มอก หกสามห้า ขีดสองห้าห้าสี่ กำหนดมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สีและเครื่องหมายเพื่อความปลอดภัย โดยมาตรฐานนี้ได้จำแนกเครื่องหมายเพื่อความปลอดภัยออกเป็นห้าประเภทหลักได้แก่ เครื่องหมายห้าม มีวัตถุประสงค์หลักคือ ห้ามการกระทำที่ไม่ปลอดภัย หรือจำกัดการเข้าถึงพื้นที่บางอย่าง โดยจะใช้สีแดงตัวอย่างเช่น เครื่องหมายห้ามสูบบุหรี่ เครื่องหมายบังคับ เครื่องหมายนี้ใช้เพื่อแสดงถึงการกระทำที่จำเป็นต้องปฏิบัติ โดยใช้สีน้ำเงิน ตัวอย่างที่พบเห็นบ่อยเช่น เครื่องหมายบังคับให้สวมรองเท้านิรภัย ต่อไปคือเครื่องหมายเตือน เครื่องหมายนี้มีหน้าที่เตือนถึงอันตราย หรือสภาวะที่ไม่ปลอดภัย โดยใช้สีเหลือง ตัวอย่างเช่น เครื่องหมายเตือนอันตรายจากไฟฟ้า มาถึงเครื่องหมายแสดงสภาวะปลอดภัย เครื่องหมายนี้ใช้เพื่อแสดงทางออกฉุกเฉิน ทางหนีไฟ อุปกรณ์ช่วยเหลือ หรือบ่งชี้ถึงสภาวะที่ปลอดภัย โดยจะใช้สีเขียว ตัวอย่างคือ เครื่องหมายทางออกฉุกเฉิน สุดท้ายคือเครื่องหมายเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย เครื่องหมายนี้มีไว้เพื่อบ่งชี้ตำแหน่งของอุปกรณ์ดับเพลิง หรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันอัคคีภัย โดยจะใช้สีแดง ตัวอย่างเช่น เครื่องหมายสายฉีดน้ำดับเพลิง นอกจากนี้ ในมาตรฐาน มอก ยังระบุรายละเอียดครอบคลุมถึง ลักษณะของรูปทรงเรขาคณิต สีตัด คุณสมบัติทางแสงของวัสดุที่ใช้ทำเครื่องหมายไว้ด้วยเช่นกันค่ะ เพื่อให้เครื่องหมายสามารถมองเห็นได้ชัดเจนและเข้าใจตรงกัน อันจะนำไปสู่การสร้างความปลอดภัยในสถานที่ทำงาน และพื้นที่สาธารณะได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ